อ่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะครับ พาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองแล้วก็ น้องเพชรนะคะ ช้างแห่งานพลายขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านพิมานพูนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เราจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่ตูลู ทำทำทำ
ว้าว
อ้าว นี่นะของเซอร์ไพรส์ <laughs> อะไร
ครับผม
มะขามเปียก <laughs> เซอร์ไพรส์มาอันนี้คือให้คือจะให้กินทุกวันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
วันละสอง ก้อนสองปั้น
สองกำ
แล้วก็ ทำทำทำ อันนี้ถ้าที่จะเซอร์ไพรส์ก็น่าจะเซอร์ไพรส์หมูมากกว่า <laughs> พี่ตูรูบอกว่าฉันยังงงอยู่กับทุเรียนฉันไม่เคยรู้จัก แต่ถ้ามะขามฉันรู้จักอยู่
วิ่งกันมาแล้ว
<laughs>
ไอ้จี
หมูหมูอยู่ไหน
หมูไปซื้อพริกมาตามคน
โอ้หมูไปร้านค้า
ดูดูนี่ยายขุดมาได้เยอะเลยนี่
ฮะ โอ้ย่าบอกว่าย่าไปขุดมันได้เต็มตะกร้านี่
นี่มาดู นี่ลองมาดูสิพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาดูมันเด้อนี่
ป๊าด โอ้ได้บุญเยอะ โอ้ดูมัน
มาดูพี่น้องเด้อนี่
โอ้ของแท้เลย
อืม ย่าไปขุดมันได้เยอะเลยนี่
<laughs> ขุด ขุดหน้าบ้าน มันมัน
กินเด้อพี่น้อง
มันแซงมันแซง
โอ้ นี่
อะไรโอ้สุกแล้ว ชิมแน่ชิมแน่
เออต้มนั่นแหละ
ไม่ได้ให้พี่ตูลูชิมดูหน่อยนี่ <laughs> ชิมหรือยัง
ชิมดูก่อนฮะ
โอ้เดี๋ยวเราค่อยเอาให้พี่ตูลูชิมระหว่างทุเรียนกับข้าวต้ม พี่ตูจะกินอันไหน
อืม
ชิมหน่อยสิ อืมหอมอร่อย
โอ้ยมีถึงเงาะด้วยมีถึงทุเรียนด้วย
อืมเงาะซื้อ <laughs> เงาะซื้อเมื่อเช้า ทุเรียนนี่ ลูกเบลเลอร์นะครับของแท้แน่นอนเลยเดี๋ยวรอหมูก่อน ตูลูบอกคงจะไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะทุเรียนแต่ว่าหมูนี่เซอร์ไพรส์แน่นอน แต่มาสุกไหมล่ะเธอนี่ สองลูกนี้นะ เอามาปาดทดสอบดูสิ เดี๋ยวเราจะให้พี่ตูชิม เพราะว่าวันนั้นพี่ตูแบบว่ามันเละไปพี่ตูแบบว่า ไม่ชิมค่ะวันนั้น
เอาระบบแพ้แล้วไหนเนาะ
ไม่ชิมไม่จับเลย อ่ะเดี๋ยวให้พลายสอนมา เปิด
ไม่ว่าว่าแน่
มัว เราให้ไพรสอนแงะดูนะครับว่าเนื้อมันจะ กินได้ไหม เอออันนั้นน่าจะดีกว่าอันนั้นอันนั้นกว่า
อืม
นี่แหละพ่อค้าทุเรียนนะครับตอนนี้ โอ้ดูลูกลูกกิโลเธอวัน ห้าโลได้ไหมนี่ แทนเอาของลงจากรถสิมาลงแล้วเหรอ อือเวลายกต้องแบบอือ
สุกบ่
ดู พ่อค้านะครับ กัดแขวยุ่มดากเลยพี่น้อง มาแล้วหมูมาแล้วครับอี
ไอตูคอมรวม
ดูดูสายตาครับ ดูสายตาหมูนะครับอีสวัสดีครับ ไม่ใช่ชอบเท่าไหร่ใช่ไหม
โอ้
ชิมหน่อยไหนดูสิ
หมดสิทธิ์จ้า
ทำไมยังแข็งอยู่เหรอ
แข็งแข็ง มันมันสงสัยมันจะ
ยังแข็งอยู่หมู
อย่าเพิ่งพอ
อยู่กินได้อยู่
กินได้อยู่แล้วถ้าสุกเลยมันจะแฉะเลยนะ
อืมเอามาสิ
เอายกว่ะ
มายกมา
เนื้อยังแข็งอยู่ค่ะ แต่ถ้าพี่ตูน่าจะกินอยู่นะถ้าแข็ง อืม อ่ะทดสอบ
ไม่แข็งพี่ตูรูกินนะ
ทดสอบเนื้อ
เหมือนกัน
เอาไปเอาไปมีดอะเจาะ
มัน
มันไม่สูงเจาะทำไม
เจาะดูเนื้อ
เหมือนกันถ้าเนื้อแข็งเหมือนถ้าเปลือกอะไรนั้น
อืมเหมือนกันอันนี้จะอันนี้กว่า
ตูลูจะกินบ่
เปลือกอันนั้นยิ่งหนักกว่านี้
มันหนาด้วย
โอ้ยังเลยครับยังเลย
ยังยัง
ไม่เป็นไรกินก็ได้หรอก
โอ้ยไม่เป็นไรกินก็ได้
มันจะมันมัน
แข็ง
ขอสักชิ้นหนึ่งบอ
เออนี่พอได้อยู่เอาให้เขากินไป
อ่ะ
หมูอยากกินเอาเดี๋ยวขอปอกก่อนนะคะขอปอกทุเรียนเดี๋ยวจะให้พี่ตูชิมด้วยเนื้อแข็งๆแบบนี้พี่ตูจะกินไหม
เอาเลยใช่ไหม
อืมพี่ตูชอบกิน
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มานั่งแกะทุเรียนแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็
โดยผู้เชี่ยวชาญ
อ่าโดยควานพานะครับเดี๋ยววันนี้เราก็ จะลองไปให้ตูลูกินอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะว่าวันนี้จะกินไหมเนาะวันนี้เนาะเพราะว่าวันนั้น่ก็อ่าดูอาจจะเละๆหน่อยแต่วันนี้เนื้อแข็งเองติ้งเลยครับ
นี เละแบบ ไม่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 พอดีมาก
โอ้พอดีใช่ไหมครับนี่ครับ
บางคู่มันก็แข็งอยู่แต่บางคู่มันก็แบบพอดี
นี่
พอดีกินเลย
สวยสวยๆเลยครับนี่ อ่าเดี๋ยวเราจะไปให้ตูลูชิมดูนะครับ ว่าตูลูของเราเนี่ยจะ กินหรือเปล่านะครับงวดนี้นะครับเนาะเพราะว่างวดก่อนนั้นไม่จับให้เลยนะครับ ไม่จับให้เลย แต่ว่างวดนี้จะจับให้ไหม
อืม
อ่าต้องมาลุ้นกันนะครับ ต้องมาลุ้นกัน เพราะว่า
อืมอย่างนี้
เป็นของที่เขาไม่เคยกินเนาะ
ใช่
เพราะว่า อยู่ในป่าเนาะ
ไปหมูถือกล้องไปให้พ่อเร็ว หมู ถือกล้องไปลองให้พี่ตูลูกินไป
มาเดี๋ยวเราไปลองดูก่อนนะครับ ว่าตัวลูจะกินไหมครับ
เอาแบบอันอันแข็งๆอ่ะ
นะแต่เพิ่งไม่จับเพิ่งจับไปเพิ่งจับเดี๋ยวมันจะเสียของ
นะ
ไปไปหมูจับจับกล้องให้พ่อ
หนีไปด้วยกันนี่แหละ
เนาะ
นะ เดี๋ยวลองให้ชิมดูก่อนชิมดูก่อน
ไป
อ่ะ ลุกขึ้น
ไม่ต้อง ยกไปจับแค่ผู้เดียวคนนี้หมู
ไปด้วยกันยกไปยกไปยกไป
ฮะ
นะ เดี๋ยวพ่อจะถือ
มากล้องมา
มาดูกันครับว่าพี่ตูลูจะกินไหม
ลูกเบลเลอร์เนื้อแบบกำลังพอดีมากนะคะพอดีกินตอนแรกที่เราเจาะดู พูนั้นจะแข็งอยู่แต่พอ
ไหนตัวไหนที่จะให้ครู
ผ่าไปข้างในนี่
อร่อย
กำลังอร่อยเลยพ่อก็เลือกดูอันไหนแข็งแข็ง
นี่นะครับมาเสิร์ฟตูลูนะครับ
มาแล้วตูลูมาใหม่แล้ว
ว่าไงอีกเนาะ
<laughs> สวยๆเลยวันนี้สวยๆ เอา
เดี๋ยว
เออลองอันใหญ่ไม่ได้ <laughs> ตูลู
ลองดูก่อนนะตูลูมาเร็วๆพี่มาพี่มา เร็ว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  ฮึบ ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบ
อร่อยไหมกินไหมกินไหม
อุ้ย ตูลูกิน
วันนี้กินวันนี้กินดูดูดูก่อนดูก่อนใส่ปากอยู่แต่ว่ารสชาติจะโอไหม
ชิมดูก่อนได้รสชาติยัง
เห็นไหมโว้
โอ
ไม่กิน้
ย
ทิ้งซ้ำ
อู้
เคี้ยวพอพอพอรู้รสชาติแล้วเอาออกใช่ไหม
อืม
ไม่ใหญ่
ดูก่อนดูดูปฏิกิริยาก่อน
ไม่กินนะฮะ
แต่ก็เคี้ยวอยู่นะในปากน่ะ
อืม
ในปากเคี้ยวอยู่ค่ะเคี้ยวอยู่
แค่เคี้ยวอย่าง
ดูตัวรู
ถ้าทิ้ง
อื่นเนาะ
สอง
เนี่ยจะไม่กินหรอกถ้าเคี้ยวไม่ทิ้งเนี่ยกินแน่
อืม อันนี้เคี้ยวแล้ว อาที่อยู่ในมือติดมือคือโยนทิ้งนะคะ
ก็แสดงว่าไม่กินแล้ว
แสดงว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
ครับไม่ค่อย
ไม่
ไม่ค่อย
ชอบเท่าไหร่
ค่อยชอบแหละไม่กินเลยแต่ต้องดูไปก่อนเรื่อยๆก่อนต้องเอามาคลุกใส่ข้าวก่อนถ้าเขากินข้าวต้องมาคลุกใส่ข้าวก่อน
โปรดปรานอืม อืม
ให้เขากินข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ๋ออะ แต่ปูนี่กินหรือไม่กินนะครับ
ต่อไปอันนี้ก็อันนี้ไม่ต้องลองนะครับอันนี้ไม่ต้องลอง
นี่ยัดยัดเกียนเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องลองใช่ไหม
อันนี้ไม่ต้องลองเลยนะครับ ไม่เหมือนตัวลูกโดนเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกแต่อันนี้ไม่ต้องโดนหลอก
เอออันนี้อันนี้ไม่ต้องหลอกอันนี้เต็มใจ
อือหือ
งามเลย
อืม
พอดี
อืมเนื้อกำลังพอดีเลยค่ะ
อืม
อ่ะ
ดูดูแล้วไม่กินไม่กินแล้ว
นี่อันนี้อูลู
อันนี้ก็โป๊ะ
ไม่กินหรอก
วันนี้ใส่ ใส่ปากอยู่ใส่ปากอยู่แต่ก็
โยนทิ้ง
ไม่กิน
เอาออก อืม ตัวรู้บอกว่าโอ้ยเพิ่งชิมครั้งแรก
จะรู้ว่ากินบ่ จะโยนไปทางนอก
ลองอันสักอันนะ
อีกอันนี้
เอาลองสักอันอีกนะ
อืม
แบ่งให้แบ่งมือ
อืมไม่ได้
โอ้ไม่ต้อง <laughs> อ่ะอ่ะ
อันนี้ไม่กินเม็ดก็ได้
มาพี่มาพี่มา
แกะแกะครึ่งหนึ่งก็ได้ตัวแกะครึ่งหนึ่ง
มาพี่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 มาอ่ะนี่
เอาเม็ดออกก่อนพ่อ
มา นะ มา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 เพ่เพ่เพ่ เอ๊ะขนาดนั้น ไม่กินหรอก
ไม่เอา
ไม่กินก็คือไม่รับ
ไม่จับไม่รับนะคะ
อ้าวอ้าว
สรุปเป็นอัน
อ้า
รู้ว่าตูลูไม่กินโอโอตูลูตูลูนี้นะอาปากอย่างเดียว
ว อ่ะ
อร่อยนะเธอ
ไม่กินซ้ำ
สรุปแล้ว ตูลูนี้ปฏิเสธไหมครับ
ไม่ ไม่ครับ
ชอบไหมครับอ้าวขอบคุณหน่อยเร็ว
นะแพ้นะแพ้นะ
อ่ะหมูไหนขอบคุณหน่อยบอกว่าจะขอบคุณคนที่ส่งมา
กินแล้ว
ขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี หรือเฉพาะ เอฟ ซี
อ่าที่ส่ง
ที่ส่ง
นั่นนั่นกินนั่นนั่น
ทุเรียน
ฮะ
นั่นนั่นถือไว้แล้วนั่นปูโยนไปให้เนี่ย
ไหนไหนปูโยนไปอืมเด็บงาอีกหนึ่ง
อันนี้แข็งนี่นี่
โน่น
เออเห็นไหม
อ่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
อร่อยไหมครับ
เลยครับ
เอารอบนี้อร่อยมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเนื้อสวยนี่เห็นไหม เนื้อแบบอืม
ตรงมาตรงไหนทำไมพอดีแรงจัง
อยู่ซ่องอยู่ซ่องปลายปลายมาสมัย ซ่องปลาย
ขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ที่ก็คือปลาย
เอ้ยใช่เหมือนข้าวโพดหวานหวาน
แต่ว่าไม่ได้เอ่ยนามนะคะที่ส่งผลไม้ของโปรดของชอบตูลูแต่ไม่ใช่ตูลูหนึ่งนะครับตูลูสอง
เนื้อกำลังนุ่มนวลครับ
<laughs> โอ้เนื้อกำลังนุ่มนวลดูปากนะโอ้มันจะฟินอะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะอวยพรหน่อยครับอวยพรกับเจ้าภาพหน่อย อ่ะเร็ว
อ่า
โอ้ยเอา
เดี๋ยวขอกินก่อน
โอ้ยกินก่อน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
เอาเร็วๆ
ญ
โอ้โหตอนนี้พูดยังไม่ได้ครับทุกท่าน
หนึ่งล้านลูก
เอาไพสอนทั้งนั้นเอา ตูลูไม่ไหวแล้วตูลูเต็มปาก
ไปไปแจ้งไปบ้าบ้าที่เช่นครับ
เอาเนี่ยมาหน้าตูลูหน่อยนี่ ไปยืนกับพ่อ
กลัวระบบรู้ <laughs> เอายังไงก็ขอบคุณไปทางเจ้าภาพนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลยนะครับที่ ส่งทุเรียนมาให้ พาตูลูนะครับกับช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองได้กินนะครับได้รับประทานนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ
อืม โอ้ดูอะ
ทำสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการด้วยนะครับขอบคุณคร
ตูลูขัอบคุณครับก่อนเร็ว
บ
ขอบคุณครับตูลูขอบคุณครับเร็ว
ตูลูขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
อืมอืมอืม
ครับ <laughs> เออ อ่าเจอกันคลิปหน้าไลน์หน้านะคะสวัสดีค
สวัสดีคร
สวัส่ดีคั
ะ
บ
รับ
อ่ะ เอายังไงน้องเพน
เออกินอ้อยดีกว่า
เอาไปไว้